โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิเสเพ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมเปิดใหม่นะครับซึ่งมีภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเปิดให้เล่นแบบ demo เล่นฟรีนะครับตอนนี้เนาะเปิดให้เล่นในเฉพาะ Steam เท่านั้นนะครับเกมนี้เป็นเกม PC ไม่ใช่เกมมือถือเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยสามารถปรับภาษาไทยในเกมได้นะครับเนาะแล้วก็ชื่อเกมเนี่ยชื่อว่าEndlessAlice นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ผมมองว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวเกมเนี่ยนะถ้าเข้าไปดาวน์โหลดในตัวของ demo เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมผู้พัฒนาเนี่ยของประเทศจีนแล้วกัน อันนี้เนี่ยเมื่อเราเข้ามาเนี่ยนะครับเราสามารถกดตั้งค่านะครับหรือว่า setting เนี่ยนะครับได้ที่ตรงนี้นะติดตั้งนะ แล้วก็มาที่การตั้งค่าตรงนี้ครับแล้วก็ตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับก็ให้เราเลื่อนมาเรื่อยๆมันจะมีภาษาไทยแล้วก็ให้กดใช้งานเนี่ยนะครับการใช้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปเลยนะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะให้เขาสอนก่อนแล้วกันเนาะก็คือจะมีการสอนมีการเล่นผจญภัยครั้งใหม่นะครับผมให้เขาสอนก่อนแล้วกันว่าตัวเกมเนี่ย อ๋อพอกดสอนมันจะเด้งแบบว่า พอกดสอนเนี่ยมันจะเด้งแบบมาเป็นแบบนี้เลยครับ อ๋อมันจะเด้งมาเป็นเว็บไซต์ของเขา ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่เลยแล้วกันนะครับลองดูนะ ตอนนี้เหมือนมี2ตัวละครครับแล้วก็เรียกได้ว่า คือหลือพอสมควรนะครับเนาะของดีจริงๆนะ น้องคนนี้เหมือนเป็นสาย summon ตีไกลนะเสกพวกหมาเสกอะไรมายิงช่วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นซามูไรนะครับเป็นดาบคู่นะผมชอบเล่นตัวละครที่ตีไกลไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองดูนะครับ ชื่อว่าไชซี่นะครับไชซี่นะคืออย่างที่บอกนะว่าตัวเกมมันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแบบผู้พัฒนาของจีนน่ะชื่อมันก็เลยจะออกจีนๆนะครับอันนี้ชื่อว่าชิเหมียวนะครับชิเหมียวนะชิเหมียวนะแปลไทยมานี่คือชิเหมียวอันนี้คือชายซี่นะ <laughs> มันอ่านอย่างนี้นะใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราการจับคู่อัตโนมัตินะครับเล่นระดับง่าย ระดับสามัญความยากลำบากนะครับก็เล่นแบบระดับง่ายก่อนแล้วกันลองดูนะครับในด่านแรกนะเฮ้ยภาพสวยอยู่ เอาเรื่องอยู่ครับ อันนี้คลิกซ้ายคลิกขวา Q เดี๋ยวเขาก็น่าจะสอนเรานะผมคิดว่า ตัวละครเหมือนในแบบเปิดตัวน่าจะมีประมาณ 4-5 ตัวอยู่นะ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับภาพให้สุดมั้งคิดว่าอันนี้เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับก็สวยนะครับสวยนะ นะครับโอเคเดี๋ยวลองออกไปปรับภาพให้มันสุดดูอันนี้คือค้นหาแท่นบูชาเอ้าชิบหายแล้ว โอเคอันนี้คลิกซ้ายตีธรรมดานะครับ คลิกซ้ายตีธรรมดาผมดูก่อนมันไม่ได้ล็อกเป้าให้นะเราต้องเล็งเป้าเองนะครับ อ๋อมันล็อกเป้าให้อยู่ เนี่ยครับมันยิงแล้วก็ไอตัวหมาผมก็ยิงรัวๆนะคลิกขวาอ๋อคลิกขวาเป็นปล่อยหมาเลเซอร์ครับโอเค ตีธรรมดาเนี่ยตีธรรมดาหมามันจะล็อกเป้าให้นะครับแล้วก็คลิกขวาเนี่ย เป็นการปล่อยหมาเลเซอร์นะครับน่าจะมี cooldown นะคลิกขวามี cooldown ครับแล้วก็ตีธรรมดาเนี่ย มันจะยิงปิ้ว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 ล็อกเป้าให้ครับโอเคเยี่ยมอยู่นะแล้วก็เมื่อกี้เรา up level ใช่ไหมจากเลเวล1เนี่ยเป็นเลเวล2เนาะแล้วก็กดตัว Q คือ skill อะไรโอ้ meteor หรือเปล่า ปล่อยหมาครับปล่อยหมาระเบิดใส่นะ แล้วก็ตัว R ครับตัว R คืออะไรเอ่ย ปล่อย missile รัวๆครับ ปล่อย missile ยิงรัวๆเลย จิ้ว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 แล้วก็ตีธรรมดาครับ โอเค เฮ้ยทำไมมอนมันเยอะจังวะ เอา meteor ไปกินไป ตั้ม เกรดเลเวลเราน่าจะอยู่มุม level up เลยครับโอเค แล้วก็สังเกต minimap มุมขวาบนนะครับมันจะมีให้เราเห็นอยู่นะว่าศัตรูเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างประมาณนี้แล้วก็ตัวกด shift นะครับกด shift เป็นการ dash นะ แล้วก็มี cooldown ประมาณ3วินะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็คลิกขวายิงครับปิ้ว meteor ไป ตั้มครับหมาล่วงเข้าไปเอ้ยเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวนี้ก่อนนี้ก่อน เอ้ยแสดงว่า item เรายังกากอยู่ตอนนี้ item เรายังกากนะครับโอเค แล้วก็มีนี่ยิงติ้ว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  โอเค ไปต่อครับเหมือนไม่แน่ใจว่าเป็นเขาวงกตหรือเปล่านะ โชคดีครับล็อกเป้าให้นะสบายเลยอย่างเงี้ยยกเว้นคลิกขวาเนี่ยเราต้องเล็งเองนะ โอเค ปิ้ว แล้วก็กด tab มีพวกดู status ตัวละครนะครับตรงนี้นะ ประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้เป็น buff น่าจะเป็น buff นะครับ เสียเงิน50 บาทในการซื้อเรามีเงิน100หรอกดตัว E ในการซื้อนะครับปุ๊บได้ประมาณนี้ อ๋อได้เป็นรองเท้าโอเคบวก buff ครับ อ๋อแสดงว่า mechanic คือการเล่นแบบว่าใช้ buff ด้วยนะ ประมาณนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ยกดตัว E อ๋อบอสชิบหายแล้วบอสครับบอสอุ้ยอุ้ย นี่ เจอยิง missile เข้าไปครับติ้วเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ผมว่าเลเซอร์ที่ขวาคือโคตรแรงเลยครับ แล้วก็ยิงครับยิงแล้วก็ dash หนี dash หนีหน่อย dash หนีหน่อยกด Q หน่อยกด Q หน่อย meteor ครับที่ขวายิงเลเซอร์จิ้ว โอเคโอเค อุ้ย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 โดนเข้าไป คลิกขวายิงปิ้วเรียบร้อยครับ ผมว่าตัว R นี่คือโกงมากนะไอตัว skill อันเนี้ย skill แบบว่าปล่อย missile รัวๆครับ แล้วก็เราได้ item แล้ว อะไรเอ่ยเมื่อกี้กดตัว E เอาเดี๋ยวเคลียร์แมมเคลียร์มอนให้หมดก่อนนะ เมื่อกี้มันผมได้ของได้ item ใช่ไหม โอ้ทำไมมอนมันมาเยอะจังอะ เหมือนตอนเราเลือดเหลือครึ่งนึงหน้าเราจะมืดเลยครับ หน้าเราจะมืดเลยนะ อันนี้คือไม่ได้ อันนี้คืออะไรเอ่ยกดตัว E อ๋อโอเค อ๋อจบด่านใช่ไหมอันนี้คือแท่นบูชาที่เขาบอกเนี่ยก็คือแท่นบูชาบอส อ๋อ แต่ว่า mechanic มันก็ค่อนข้างลื่นไหลนะ แต่ผมมองว่า skill เขายังดูแบบว่าเฉยๆอยู่นะส่วนตัวนะครับ ก็ยังคิดว่าเฉยๆอยู่นะ กดตัว V V คืออะไรวะ อ๋อ เลือก skill ครับ เหมือนคล้ายๆกับ Idle RPG ผ่านด่านนี้ ได้เลือก skill ใหม่ครับลดเวลา ความเย็นนะครับ คือลด cooldown skill ไอตัว Q นะ อันนี้เป็น ทำให้เลเซอร์มันแตกแยกครับอันนี้คลิกขวาเลเซอร์แตกแยกนะ อันนี้คือกดตัว E ครับ โอเค อ๋อ เป็น Idle RPG หรอ เป็นการเล่นแล้วก็แบบผ่านด่านผ่านด่านผ่านด่านไปครับ เออว่ะแปลกแปลกใหม่แปลกใหม่ครับ แปลกใหม่แล้วก็มานี่ใหม่ครับ แล้วก็วน loop ปะตอนนี้เหมือนวน loop ยิงเนี่ยครับ ยิงเลเซอร์เป็น3แยกประมาณนี้นะ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้คือ เดี๋ยวเรามาข้างล่างเลยแล้วกัน อันนี้ก็โอ้เงินไม่พอครับ เงินไม่พอ เป็นอาวุธนะ เป็นพวกอาวุธชุดเกราะนะครับ แล้วก็ยิงเลเซอร์ปิ้วครับ เป็นไง เป็นไง คราวนี้เรามีเลเซอร์3แยกครับ พอยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอ เดี๋ยวฟาร์มก่อนอีกแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มีอะไรไหมเอ่ย โอ้38 บาทอีกแล้ว ไหนแม่มา เจอหน่อยระเบิดปังเข้าไปล่วงไปดิ เราสามารถซื้อพวกนี้ได้เลยครับ ตามเงินที่เรามีนะลองกดดูดิ ได้อะไร ได้ item อะไรอะ ฟันกระหายเลือดนะครับ ฟันกระหายเลือดนะ ฟันกระหายเลือดมันทำอะไรได้วะอ๋อเนี่ย item จะอยู่ข้างบนนะครับ ข้างบนนะ โอเค อันนี้ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอันนี้ซื้อได้อะไรปึ๊บ เราได้คันเร่งนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี อุ้ยดีอยู่ ดีครับดีดีเราตีธรรมดามันก็อันนี้นะ เดี๋ยวผมฟาร์มเงินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้ได้ประมาณสัก30กว่าบาทใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยไป ซื้อของข้างหน้านะครับเหมือนเรามาเล่นแล้วก็มาปั๊มของฟาร์มของนะ นี่ครับซื้อของปุ๊บนะครับ โอเคได้อะไรได้เกราะนะครับความเสียหายทางไฟแก่ศัตรูที่อยู่รอบๆก็คือเกราะไฟนั่นแหละเนี่ยเดินเป็นไฟอ่ะใช่ไหม เอ้ย นี่ไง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 ติ้ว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 เอ้ย เป็น Idle RPG เลยครับอันนี้ มิน่าตอนนี้เขาเปิดให้เล่นแบบ demo ฟรีแสดงว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะเปิดให้เล่นแบบ เป็นเกมออฟไลน์นะผมนึกว่าเป็นเกมออนไลน์แล้วก็เกมนี้สามารถ co-op กับเพื่อนได้สูงสุด4คนนะครับสูงสุด4คนเลยนะ อันนี้ เหมือนจะอยู่ข้างล่างนะผมว่า ยิงเลเซอร์อัดเลยครับยิงเลเซอร์อัดเลย โอเค ดอกละ20โอเคไปครับ อยู่ข้างล่างนะผมคิดว่าไอตัวบอสอะเมื่อกี้เราเห็นอยู่แต่เราโดดลงไปน่าจะตายหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> น่าจะตายอะ อันนี้เป็นตรงที่เราเล่นผ่านเมื่อกี้ใช่ไหม แสดงว่าคราวนี้เราต้องหาครับเราต้องหาแท่นบูชาเนี่ยไอตัวสีเหลืองๆเนี่ยอยู่ไหนวะเราไป ฝั่งนู้นเห็นแล้ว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 มันจะเป็นไอตัว ลูกกลมๆอ่ะ เราโดดตรงนี้ได้ป่าวะ มันต้องโดดป่าวะ เอา โอเคโดดไม่ได้ครับกลับมาที่เดิม เป็นไงเป็นไงเราตีเร็วขึ้นครับ เนี่ยคือตีเร็วขึ้นคือโคตรดีเลยนะ ตรงไหนวะ อ๋อตรงนู้นแน่เลยตรงนู้นแน่เลยโอ้โห ไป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  เอ๊ะมันทางเก่านี่หว่าอะไรวะ ทางเก่านี่หว่ามันอยู่ข้างล่างเหรอ เลื่อนรถครับเอาแล้วเราอยู่ไหนอะ กลับมาที่เดิมเหรออะไรวะ เราคลิกขวาปล่อยหมาแล้วก็ตีธรรมดาต่อได้นะตอนนี้เงินเรามีประมาณ170เลยครับตอนนี้ เหมือนมอนมันจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ แล้วเราต้องหาแบบที่ซื้อของหาไอตัวแท่นบูชาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจบเกมนะ แต่ว่าแท่นบูชามันอยู่ไหนวะ มันอยู่ทางนู้นน่ะแต่เราหรือว่าเราต้องไปทางอื่นวะเดี๋ยว เนี่ยแท่นบูชาอยู่ตรงนู้นนะเราอาจจะต้องเดินไปตรงนู้นใช่ไหม ผมว่าเราเดินหาก่อนเราเดินหาแท่นบูชาก่อนนี่ไงทานุกิไม่ใช่ทานุกิไอตัว ลูกกลมๆมันกดอะไรได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อแสดงว่าเราน่าจะเข้าไอ้ตรงเนี้ยถูกแล้วนะผมว่าเราน่าจะต้องเข้าตรงเนี้ยแล้วก็เดินต่อไปแน่เลย น่าจะเข้าตรงนี้แหละผมคิดว่า แล้วก็เดินหาใช่ไหม ใช่ไหม นี่ไงของ item ครับซื้อหน่อย เพิ่มสุขภาพนะครับเพิ่มเลือดนะ แล้วก็ minimap มันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับก็คือเด้งให้เราอันนี้คือ โอกาสการสกัดกั้นความเสียหายลด damage ที่ได้รับนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ยิงเลเซอร์ครับปิ้ว เป็นไงเป็นไงเป็นไง เอ้ยเอาเรื่องอยู่เอ้ยมอนมันเริ่มเก่งขึ้นว่ะ มอนเริ่มเก่งขึ้นครับอย่างนี้ ไปตรงนู้นครับไปตรงนู้นไปตรงนู้นเรามาเอาของแล้วอุ้ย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 ธนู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  เราตอนนี้เลเวล7แล้วครับตอนนี้เราก็เริ่มตีแรงขึ้นแล้ว ผมว่าต้องอัพการโจมตีธรรมดาหรือเปล่านี่ตอนนี้ อันนี้ใช่ไหม ไปไม่ได้หรอต้องไปยังไงวะ หาทางไปไม่ได้ครับตอนนี้ Holy shit เราลองไปทางนู้นดู ไปทางนู้นโอ้ยมันอยู่ไหนมัน อันนี้เป็น item เรากด Tab จะเห็น item นะครับ แล้วก็ minimap ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห มันคือ map มันไม่มีที่ให้ดูเลยครับมันก็เลยไม่รู้นะว่าอันนี้เรามาที่ใหม่ละ เอาโอเคโอกาสในการสกัดกั้นความเสียหายนะครับ ลด damage ที่ได้รับแล้วก็อันนี้มาซื้อ โอเค โอเซ เพิ่มอัตราการโจมตี critical นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกซื้ออะไรนะ เดี๋ยวเคลียร์มอนก่อน อันนี้ โอ้ my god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  โจมตี cri โจมตี cri โจมตี cri มาดิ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  ให้ซื้อหน่อยดิอันนี้อะไรอ่ะพลังแห่งชีวิตคันเร่งอ่ะความเร็วโจมตี อันนี้ barrier ผมว่าเอาความเร็วโจมตีครับมา โอเคความเร็วโจมตีมา2อันแล้วตอนนี้ สังเกตว่าเราสามารถซื้ออันนี้ได้หลายอันนะนี่ใช่ไหมอันนี้คืออัตราติดครีครับ อ่ะนี่3แล้วเราสามารถซื้อได้เพิ่มนะ ซื้อไป โอกาสติดครีแหละเนี่ยติดรัวๆเลยครับติดรัวๆเลยผมว่าเอาอัตราติดครีเพิ่มดีกว่ามา มันจะซื้อได้สูงสุดเท่าไหร่อ่ะ อ๋อมันเป็นการย่อย item ชิ้นอื่นครับ อ๋อผมก็นึกว่าเฮ้ยมันใช้เงินซื้อมันไม่ได้ใช้เงินซื้อครับมันเป็นการย่อย item ชิ้นอื่นเนี่ยสังเกตว่ากด Tab เนี่ย item เราหายหมดเลย อ๋อ โอเค โอเคไม่เป็นไรครับก็ถือว่าได้ความเร็วโจมตีก็ไออัตราติด cri ก็ดีเหมือนกันติด cri แทบจะทุกดอกเลยตอนนี้ ใช่ตรงนี้ไม่เอ่ย ใช่ตรงนี้ไม่เอ่ย ไม่ใช่ใช่ไหม เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่อีก โอ้ยากอยู่นะผมว่ายากอยู่ยากอยู่ยากอยู่ ในการที่แบบว่าเราจะเล่นแล้วก็โอ้มันอยู่ข้างบนเลย นู่นเลยครับอยู่ข้างบนเลย การที่เราจะเล่นแล้วเราเดินตาม map อะโอ้ยากมากครับนี่เจอละ เพราะว่ามันไม่ได้บอกอะไรเราเลยอะแบบ ปึ้งบอสมาครับยิงบอสจิ้ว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 ติด cri รัวๆ dash หลบ dash หลบเป็นบอสตัวเดิมนะคลิกขวาครับแล้วก็ตัว ปล่อยอันนี้มา meteor อัดครับ ตุบตับตุบตับตุบตับสังเกตเลือดผมฮิวรัวๆด้วยนะตอนที่ผมอยู่ในวงไอตัว ultimate ยิงเลเซอร์ครับปิ้วดูดเลือดนะไอตัวเขี้ยวอันนั้นอ่ะมันคือดูดเลือดครับ เรียบร้อยครับ จบเกมครับโคตรโหดโคตรตึงนะ meteor ไปตั้มครับหมา ถ้าเอาเนี่ยได้ดูดเลือดอีกแล้วครับเนี่ยเมื่อโจมตีติด cri จะฟื้นฟูพลังชีวิตพอดีเลยครับติด cri เรามี7อันนู่นนะตอนนี้จากดูดเลือด10เนี่ยเป็น15แล้วครับตอนนี้ ประมาณนี้นะเงินเรามีประมาณ600ครับอันนี้เราก็เอ็นจบเกมแล้วนะใช่ไหมเอ๊ะทำไมเราโดน damage เรื่อยๆวะ อ๋อต้องเคลียร์มอนให้หมดโอเค ดอกละ44ครับยิงติด cri ปิ้ว ไหนเอ่ยโอเคไปครับเป็นเกม Idle RPG ครับ แสดงว่าเล่นแล้วก็อัพเลเวลเล่นแล้วก็อัพเลเวลฟาร์มของแล้วก็เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นในการเล่นแล้วก็สามารถ co-op กับเพื่อนได้4คนแล้วก็ตัวนี้กดตัว V ครับ แล้วก็อันนี้คือเพิ่มการยิงแต้ม น่าจะเป็นการยิงธรรมดานะลด cooldown ลด ส่วนเวทมนต์ลดจาก ผมว่าอันนี้ดีกว่านะ โอเคมา อันนี้อะไรเอ่ยเงินเรามีประมาณ600เหมือนเดิมนะครับ ไป โอเคเราไปทางไหนดีคราวนี้ แสดงว่าเหมือนจะต้องเล่นจนกว่าเราจะตายประมาณนั้นนะอันนี้คือเป็น item ที่ให้เราซื้อแต่ว่าเราเริ่มต้นใหม่เนี่ยเราไม่มีเงินเลยครับ140ครับ สังเกตจะมีระดับของนะสีขาวกับสีฟ้าดูไอ้สีเขียวด้วยแสดงว่าของสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นระดับสูงขึ้นไปครับประมาณนั้นนะตอนนี้เรามีติด cri 7อันเลยนะฟาร์มก่อนก็ได้ครับฟาร์มเอ้ยเจอ monster ล่องหนครับ เอ้ยแต่เรามีดูดเลือดไม่ต้องกลัว มีดูดเลือดไม่ต้องกลัวล่วงครับได้12 level up ด้วยมา ผมว่าฟาร์มของแล้วก็ซื้อของก่อนดีกว่าว่ะ มาดีมาดียิงไปดี ยิงไปดีเลเซอร์ตายหมดครับ โอเคตายหมดตอนนี้เรามีเงินประมาณ70รอฟาร์มก็ได้นะรอให้มอนมัน spawn เกิดมาแล้วก็ฟาร์มครับฟาร์มของฟาร์มของ ประมาณนี้แล้วก็ตรงนู้นโอเค ตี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 รัวๆครับติดคลิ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 ไป ยิงเปี้ยงครับล่วงหมดล่วงหมดล่วงหมด ล่วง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  ไปดิไปดิ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มยิงเลเซอร์เปี้ยง ล่วงหมดล่วงหมด โอเคมอนเริ่มเก่งแล้วมอนเริ่มเก่งแล้วอันนี้ผมจะซื้อเป็นอันนี้แล้วกัน โอเคฟื้นฟูสุขภาพเพิ่มขึ้นก็คือหิวเลือดนั่นแหละนะครับ สังเกตว่าเลือดเราฟื้นฟูทุกๆ4วินะ อยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นครับ น่าจะขึ้นอยู่ข้างบนปะขึ้นข้างบนเหมือนเดิมนะผมว่า เราไล่เคลียร์ให้มันเร็วๆเลยดีกว่าอันนี้เป็นซื้อของ70ใช่ไหม ได้อะไรเอ่ย ได้ความเสียหายไฟนะครับไอตัวเนี่ยแหละวิ่งเป็นไฟเนี่ยแหละ เปี้ยง ปืดนะครับเจอนะ โอเคได้เงินเพิ่มแล้วได้เงินเพิ่มแล้ว มันจะมีอีกกล่องหนึ่งปะ มันจะมีอีกกล่องหนึ่งปะเราเหมือนเห็น2กล่อง ตรงไหนวะ ตรงนี้ไงเอ้า อ๋ออยู่ข้างล่างเหรอโอเค งั้นเรากดตีบอสเลยครับรีบเคลียร์รีบเคลียร์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยบอสมันนี้กว่าเดิมว่ะบอสอันนี้กว่าเดิมว่ะ เอ้ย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 บอสตัวใหม่นะเนี่ยนึกว่าซามูไรตัวเก่าครับตัวใหม่ แต่ว่าก็ไม่ระคายเคืองเราอยู่ดีครับเรามัน OP ครับยิงเลเซอร์3ขีดดูดเลือดรัวๆครับดูดเลือดจวบๆมาดูดเลือดจวบๆมา ไป meteor หมาครับระเบิดไป dash หลบ dash หลบ dash หลบ ยิงเลเซอร์ปีด อุ้ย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 โดน damage อุ้ยอุ้ย เอาเรื่องครับอันนี้เอาเรื่องอยู่นะ meteor ครับยิงไปแล้วก็กด R ครับปล่อย missile ยิงเลเซอร์รัวๆปืดเข้าไป โอเคบอสเลือดลดเกินครึ่งครับอันนี้ไม่ไหวว่ะ อันนี้ไม่ไหวจริง มา meteor อัดยิงที่ขวาครับเปี้ยงนะ เปี้ยงล่วงนะครับบอส เป็นไงไอ้หนุ่ม โอเคได้ item มาด้วยครับ โอเคได้ฟื้นฟูเลือดเหมือนเดิมนะครับก็ได้ฟื้นฟูเลือดมาเพิ่ม มายิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์ บางทีเราก็เห็นมอนแบบว่ายากนิดนึงนะโอเคจบด่านครับไปอย่างเร็วๆเลยก็ได้นะเหมือนตัวละครเราเก่งขึ้นแต่ว่าด่านมันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นตามตัวละครเราด้วยนะไม่แน่ใจว่ามันอาจจะจบตอนที่เราตายเลยก็ได้นะครับหรือบางทีมันอาจจะมีแบบประมาณ10ด่านจบอะไรเงี้ย เอ้ยไม่ได้ up level หรอ โอ้ไม่ได้ up level เลยครับแสดงว่าเราอาจจะต้องเล่นให้ถึงเลเวลที่กำหนดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถึงสามารถแบบว่าจบได้นะโอ้ก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนตัวของเกมนี้เนาะก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากเล่นเนี่ยก็ชื่อตามคลิปเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เนาะก็ ผมมองว่าตอนนี้เกมยังอยู่ในขั้นพัฒนาอยู่นะครับถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยเล่น co-op 4 คนเนี่ยอาจจะเป็นเกม Idle RPG อีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็อาจจะสนุกมากๆเลยก็ได้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ